เคยไหม รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ มันพังทลายลงตรงหน้า ตอนที่เขาเดินจากไป เสียงในหัวมันบอกว่า ไม่ไหวแล้ว ขาแทบจะก้าวไม่ออก จำได้เลย วันนั้นนั่งอยู่คนเดียว ร้องไห้จนตาบวม เพื่อนโทรมาถาม เป็นไงบ้าง ตอบไปแค่ว่า ไม่รู้ดิ เพื่อนเงียบไปแป๊บหนึ่ง แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องรีบหายดี แค่กินข้าว อาบน้ำ นอนหลับ แค่นั้นก็พอ วันต่อมาลุกขึ้นมาได้ ไปทำงานแบบงงๆ เดินไปเรื่อยๆ ทำอะไรไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ทำ เวลาผ่านไปนานเหมือนกันนะ ถึงได้รู้ว่าบางทีการชนะคนที่ทิ้งเราไป ไม่จำเป็นต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ต้องพยายามทำให้เขาเสียดาย แค่เราเดินต่อไป ใช้ชีวิตของเราให้ดี แค่นั้นก็พอแล้ว